สวัสดีครับน้าๆครับ อยู่กับผม ThonNy เขาแหลม tester King Frog ครับ วันนี้จะลองตามหาชะโดรังหรือว่าชะโดดำครับ เกี่ยวค้างเกี่ยวค้างชะโดลังชะโดลัง ด้วย buzzbait King Frog ตัว limited ตัวนี้นะครับ ไปกันเลยโอเค พร้อมยัง พร้อมนะ กดถ่ายยัง บันทึกยัง เล็งไปตรงนู้นเลย แถวๆตอนี่เลย นะไปละ พ้นห้วยอ่ะ ข้างต่อข้างต่อ นี่ครับ buzzbait King Frog ตัว limited ครับ ตามหาชะโดดำ นี่ครับ buzzbait King Frog ตัว limited ครับ ตามหาชะโดดำ โหสายสวยสายสวย สวยสวยครับ สวยสวยเลย buzzbait King Frog ตัว limited ครับ เย้ สวยสวย อืมออกอย่างเดียว ออกอย่างเดียว เหยื่อที่ผมใช้คือ buzzbait King Frog ตัว limited นะครับ ใบเคาะสีทอง อ๋อ ของดีต้องบอกต่อแต่ยังไม่เจอสายปลาครับ โอ้ย โหเกี่ยวค้างเกี่ยวค้าง ชะโดลังชะโดลัง สวยสวย อืม เจ สวยสวยแล้วสวิงก็ไม่ได้เอามา โอ้ เกี่ยวค้างครับ สวยสวยนะครับ นะครับ โอเคทำไงดี อืม ตัวนี้ ลากฝั่งเลย โอ้ yes นี่ครับ buzzbait King Frog ครับตัว limited นะครับใบเคาะสีทอง ใบเคาะนี่มาจาก ยู เอส เอ นะครับสหรัฐอเมริกาครับเสียงเร้าใจครับ ตามหาชโดดำ ตอนนี้ผมน่าจะได้ชโดลายหรือว่าชโดรังครับ <laughs> โอเคไซส์ น่าจะ ห้าหก โลได้อยู่ครับ เนาะน่าจะได้เนาะ ไซส์สวยเลยทีเดียวเกี่ยวคางครับ เบ็ดตัวนี้ ห้าโอ แข็งแรงมาก นี่สุดยอด โอเค